นะครับเล่าเรื่องผีนะครับ ผมมาช่วยกวาดลานวัดนะเอาบุญนะ ก็เอาบุญมาฝาก FC ทุกคนนะครับนี่ กองกองไว้บางวันถ้ามีเวลา อยากจะช่วยวัดทั้งวัดก็กวาดทั่วเลยนะแต่วันนี้คงจะกวาดส่วนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อ ก็ ระหว่างกวาดก็เจอใบโพธิ์วันนี้อยู่ที่พื้น เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปทับแนวกระดาษดูสิ เบอเริ่มเลยเห็นไหมโอ้โหใบใหญ่มากเลย ต้นแม่ก็คือ ต้นนี้ครับ ถามตุและตุที่บวชที่วัดเนี่ยนะที่วัดนี้มีพระสองรูปนะ ต้นนี้อายุ200 ปีได้นะครับผมที่นี่วัดป่าตึงงาม อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ตำบลบ้านเป้านะครับ แล้วก็ป่าช้าเนี่ยจะอยู่เลยไปอีกประมาณสัก ครึ่งกิโลได้มั้งไปทางเนี้ยนะ หรือประมาณ400 เมตร ก็ผมไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่เพราะว่าตอนเด็กๆผมเล่นดนตรีไทยงานศพ ป่าช้านี่ไป ก็ เวลาวันสุดท้ายที่เขาไปฝังเนี่ยนะก็จะไปบ้างแต่ก็ไปบ่อยอยู่ไม่ถึงกับบ่อยมากบางงานเขาก็กลัวผีญาติอะไรก็ ให้พวกผมแห่ดนตรีเดินไปตีมง ตีอะไรไปแล้วก็ ส่วนงานศพเนี่ยอยู่กับศพเนี่ย3 ปีหรือ3 ปีนิดๆนะครับอันนี้โกศนะเป็นโกศของ เมื่อกี้ถามตุแปลว่าพระนะครับ ก็จะเป็นของปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษของคนแถวเนี้ยนะครับ ก็จะที่วัดก็จะเห็นประมาณนี้นะส่วนตรงนู้นก็ หอปู่วัด นะครับหอปู่วัด ก็ ข่าวก่อนก็มาถ่ายทำให้ดูแล้วมีหมูชื่อนำโชคเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่ อันนี้ก็หอปู่วัด แต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะจะฝุ่นจับเยอะแยะไปหมดเลยนะ จะเหมือนล้างๆนะครับผมนี่ นะ อันนี้ก็เป็น วัดป่าตึงงามนะ ป่าตึงงาม ตึงแปลว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันผมคนนครปฐมย้ายมาอยู่เชียงใหม่3 ปีได้ นะครับ อ่ะให้ทุกคนอนุโมทนาบุญนะครับกับบุญกวาดลานวัดนะครับผมริโชคช่องเล่าเรื่องผีเอาบุญมาฝากทุกๆคนครับก็จะชอบมาเอาบุญพวกนี้ คือเคยบวชเรียนมานานแล้วเมื่อปี 2535 นะ สะอาดนอกพาใจผ่องใสสะอาดในพาใจสู่ความสุข ทุกครั้งที่ จับไม้กวาดทำอะไรให้กับวัดผมถามพระอาจารย์แล้วก็หลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพี่เนี่ย คุณยายอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงนะครับ ผมเคยไปบวชธรรมทายาทวัดใหญ่ภาคกลางนะ ก็ คุณยายก็บอกว่าบุญเนี่ย คือทำไปเหอะได้บุญทุกครั้งนะ จับไม้กวาดปุ๊บเทวดาอนุโมทนาบุญนะครับผม อ่ะ ก็ ปลื้มใจนะทุกครั้งเราก็จะมีความสุขเบิกบานใจ เมื่อได้ทำบุญสร้างกุศลทุกครั้งทุกคราวไปนะครับ สาธุอนุโมทนาเอาบุญมาฝากทุกคนครับผม